สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องและก็ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันเช่นเคยนะครับกับผมขวัญชัยซาวด์นะครับ วันนี้ก็ มาแนะนำนะครับก็เรียกว่ามาแนะนำให้พี่น้องและก็ FC ทุกท่านนะครับ ในการใช้ GATE นะครับ ใช้ GATE บางท่านก็ รู้นะครับ บางท่านหรืออาจารย์บางท่านก็รู้นะครับว่า GATE มีหน้าที่ทำอะไรนะครับ แต่บางท่านหรือ FC หรือพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่มือใหม่ๆนะครับยังไม่รู้ว่า GATE คืออะไร แล้วก็ การใช้งานเขาใช้แบบไหนนะครับ วันนี้ผมก็ตามหัวข้อคลิปนะครับ ผมจะมาแนะนำ พาทำนะครับ ในการใช้ GATE นะครับ ว่าใช้ยังไงและปรับยังไงนะครับ คือ GATE นี่เดี๋ยวก่อนที่ผมจะพาทำผมขอ เอ่ยสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้เข้าใจนะครับ เข้าใจหลักการทำงานของเขานะครับ GATE นี่คือ เวลาเรา เล่นดนตรีสดอะไรพวกนี้นะครับ พวกกลองพวก กีตาร์หรือแม้กระทั่งไมค์นักร้องที่ร้องหน้าเวทีนะครับ หรือออกงานสดงานแสดงสดงานใหญ่แบบนี้นะครับ เล่นสดแบบนี้เนี่ย ผมจะแนะนำคือ เอาเป็นชุดกลองหลักๆก่อนนะครับ ชุดกลองนี่คือมันเยอะครับ1กระเดื่อง2 snare 3 cowbell 4ก็เป็นเขาเรียกว่า เป็น tom เป็น overhead อะไรพวกนั้นนะครับ มันเยอะนะครับ มันเยอะ ทีนี้มันไมค์มันจ่อกลองยังไม่มีก็ที่ผม คำนวณก็ประมาณ10ขึ้นนะครับ เป็น10กว่าตัวขึ้นนะครับ ทีนี้มันเยอะนะครับ มันเยอะ เขาถึงต้องใช้ GATE ตรงนี้นะครับมาเขาเรียกว่ามา ปิดนะครับ เสียงที่ไม่ต้องการไม่ให้เสียงไมค์นะครับ เสียงไมค์พวก snare อะไรพวกนี้มันรั่วเข้าไปนะครับ มันรั่วเข้าไป แบบนี้นะครับ ก็ได้ยินเสียงรอบข้างเข้ามายังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขออภัยด้วย ทีนี้เสียงมันรั่วเข้ามาเราจะปิดยังไงนะครับ นี่แหละจุดหลักๆของเขาเนี่ย เราจะปิดยังไง เราจะทำยังไงให้เสียงมันรั่วเข้ามาน้อยที่สุดนะครับ แต่ถ้าเป็นเสียงไมค์นี่ปิดได้แน่นอนนะครับ เสียงไมค์เวลาปิดเยอะเกินไป เวลานักร้องหรือนักร้องผู้หญิง หรือนักร้องที่มืออาชีพเขาร้องเพลงเนี่ย เวลาออกสอเสือหรือชอช้างอะไรประมาณนี้นะครับ มันจะเสียงซิบมันจะหายนะครับ ถ้ากดเยอะนะครับ แต่ถ้ากดไม่เยอะก็ กดพอดีก็ จะเป๊ะมากนะครับ จะเป๊ะมากวันนี้เดี๋ยวผมมี ผมจะใช้คาราโอเกะของผมนะครับ ลองเสียงกระเดื่องให้ฟังนะครับว่า คือถ้าผมแนะนำตัวอย่างแบบนี้เนี่ยลองเสียงกระเดื่องแบบนี้พี่น้อง FC ทุกท่าน จะนำไปใช้กับ ชิ้นไหนได้หมดนะครับ ได้หมดเหมือนกันหมดนะครับ แต่ว่าทางนั้นทางนี้อยู่ที่ว่าเราจะกดเท่าไหร่นะครับ ให้เขาเป็นเสียงเป็นธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวผมแนะนำปุ่มต่างๆก่อนมันเหมือน กับคอมเพรสเซอร์นะครับ คือยังไงนะครับ ด้านหลังผมเนี่ย ปุ่ม threshold นี่เหมือนคอมเพรสเซอร์นะครับเหมือนกันนะครับให้กดเท่าไหร่ปุ่ม GR หรือ Gain Reduction เนี่ยคือมัน เราจะดูสัญญาณที่เขากดลงมานะครับกดไปกดช้ากดไปกดช้าประมาณนี้นะครับแล้วก็ปุ่ม length ตัวนี้คือ เน้นแบบที่เราปรับกระเดื่องปรับ snare ครับถ้ามันไม่เป็นธรรมชาติมากขึ้นเราก็กดลงมาสักหน่อยนะครับกดลงมาสักหน่อยมันจะเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับยังไงก็ลองทำดูนะครับลองทำดูแต่หน้าที่นี้ผมจะไม่กดนะครับผมจะปล่อยสุดเลย แต่ผมจะมาเล่นพวก Attack พวก Hold พวก Release นะครับ Hold นี่จะให้เขาค้างเท่าไหร่นะครับ ก่อนที่จะไปถึง Hold นะครับผมจะแนะนำ Attack ก่อน Attack นี่1คลิปนี้อาจยาวหน่อยนะครับผมจะพยายามรวบรัดให้สั้นที่สุดนะครับหนึ่งเนี่ย Attack เนี่ยถ้าเราเพิ่มขึ้นเนี่ยไม่เหมือนกับคอมเพรสเซอร์นะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับอย่างงนะครับพี่น้อง FC ต้องเข้าใจตามผมนะครับเดี๋ยวผมจะได้อธิบายให้ฟัง คอมเพรสเซอร์นี่เวลาเราเพิ่ม Attack ขึ้นไปเนี่ยเสียงมันจะหนาครับมันจะหนามันจะอ้วน smooth แต่ถ้าเราลด Attack ลงมาเนี่ยเสียงมันจะไม่ค่อย smooth นะครับไม่ค่อย smooth แต่ถ้าเป็น เจ้า gate ตรงนี้เนี่ย เวลาถ้าเราเพิ่ม Attack ขึ้นไป เวลาตีเหมือนคนตีกลองไม่มีแรงนะครับมันจะตีเสียงมันไม่มีแรงเลยนะครับมันตีมันดังอยู่ครับแต่ไม่มีแรง ไม่ได้ยินเสียงหัวไม้ไม่ได้ยินเสียงหัวกระเดื่องอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเราลด Attack ลงมาสุดนี่จะได้ยินเสียงจิกของหัวกระเดื่องและจะได้ยินเสียง ทอมเวลาเราตีทอมนะครับจะได้ยินเสียงหัวไม้มากขึ้นนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ โฮคืออะไร เวลาเราปรับ gate เนี่ยบางครั้งมันจะดังกัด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 มันจะขัดใจเรานะครับเราจะใช้โฮตัวนี้แหละในการปรับให้เขาเป็นธรรมชาติแล้วก็มาจากการตรง release สุดท้ายคือ release นะครับหางเสียง ให้มันเรียบให้เสียงมันเรียบเนียนให้เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับทีนี้ผมจะลองนะครับเดี๋ยวผม อาจจะขออนุญาตสวมหูฟังนะครับสวมหูฟังเพื่อได้ยินเสียงด้วยนะครับ ทีนี้ผมจะปล่อยเสียงเข้ามานะครับปล่อยเสียงเข้ามาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมยุบหน้าต่างก่อนนะครับ มันเข้าแบบนี้นะครับดูนะครับ เห็นไหมฮะมันกัดกัดกัดเห็นไหมฮะมันกัดกัดนะครับมันกัดกัด เนี่ยมันกัดกัดมากไปนะครับเนี่ย แต่ผมจะเอาพอประมาณนะครับ สมมุติว่าผมได้ประมาณ30นะครับแบบนี้นะครับมันได้30แบบนี้ แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง สมมุติว่าผมได้ประมาณ30นะครับได้30แบบนี้เนี่ยเสียงมันจะดังกัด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 แบบนี้มันขัดใจนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทั้ง Attack ทั้ง Hold ให้ดูว่าเวลาผมขึ้น Attack ไปเสียงมันจะไม่มีแรงในการตีนะครับพอผมลดลงมาสุดเสียงมันจะมีแรงนะครับแล้วเราจะแต่งธรรมชาติแต่โทษทีนะฮะเราจะแต่งให้เสียงเขาเป็นธรรมชาติมากขึ้นแต่งยังไงดูตามผมนะครับท่านไหนไม่เข้าใจให้ย้อนคลิปกลับไปดูนะครับย้อนคลิปกลับไปดูฟังนะครับฟัง เห็นไหมฮะ เหมือนด้านหลัง ผมท่านดูนะฮะ ไม่มีแรงครับทีนี้ตีไม่มีแรงแต่ดังอยู่ไม่มีแรงครับแต่ผม พอผมจะลด Attack ลงมาปุ๊บเนี่ยเสียงจะตึ๊บๆเลยนะฮะฟังนะ เนี่ย แต่มันได้แบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเพิ่มให้ธรรมชาติมากขึ้นครับผมเพิ่มโฮขึ้นไป แบบนี้นะฮะแบบนี้ เอาประมาณนี้นะครับประมาณนี้คือ ผมต้องเน้นย้ำกับพี่น้องและ FC แบบนี้นะครับว่า Attack ต่างกับ Attack Attack Gate ต่างกับ Attack Compressor ยังไงต่างแบบนี้นะครับ Compressor นี่เราจะให้มันขึ้นสูงนะครับเราจะให้เสียงมันอ้วนนะครับมันหนาขึ้นเนี่ยเราเพิ่มแบบนี้ขึ้นไปนะครับขึ้นไปดูตามที่เรากดเขาเรียกว่า ratio นะครับดูที่ ratio ด้วย ratio ขอเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมขอ ถอด หูฟังแป๊บหนึ่งครับขออนุญาตนะครับ ratio เรากดมาเท่าไหร่ เราก็กด Attack น้อยๆนะครับไม่ต้องกดเยอะนะครับไม่ห่างกันไม่เยอะนะครับห่างกันไม่เยอะ ต้องฟังเสียงเอานะครับแต่ว่า gate นี่ให้ลดหมดเลยนะครับถ้าท่านไม่ลดเนี่ย ท่านลองไปใช้ของท่านนะฮะไปใช้ของท่านดูนะครับแล้วดูคลิปผมที่ผมแนะนำให้วันนี้นะครับเดี๋ยวท่านไปลองไปทดสอบของท่านดูนะครับว่ามันจริงเหมือนที่ผมแนะนำไหมนะครับตามที่ประสบการณ์ได้เคยทำมานะครับเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วที่เสียงมันขัดใจกัดกัดกัดแบบนี้เรามาเพิ่มตรงโฮนะฮะเพิ่มขึ้นไป เราเพิ่มสมมุติว่ามันกัดกัดกัดเนี่ยเราเพิ่มจนมันได้นะครับอย่าเพิ่มมากนะครับเพิ่มมากก็ไม่ดีเสียงมันจะไม่ทันกันนะครับเพิ่มมาก เพิ่มให้พอประมาณพอเสียงเขาหายกึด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 เป็นธรรมชาติแล้วนะครับแล้วเรามาแต่ง delete แบบนี้นะครับแต่งหางเสียงของเขานั่นแหละแต่งให้มันหางเสียงเขามัน เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ แล้วทีนี้ท่านนำทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านปรับเรียบร้อยนะครับทั้งชุดนะครับท่านมาลองมาเล่นรวมกันดูนะครับจะเป๊ะเลยนะครับ ไม่ว่าท่านจะออกงาน กลางแจ้งชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่รวมถึงงานคอนเสิร์ตแสดงสดอะไรประมาณนี้ท่านนำไปใช้ได้ นะครับนำแบบนี้ไปใช้ได้นะครับใช้ได้จริงนะครับ วันนี้ก็มีคลิปนะครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับมามอบให้พี่น้องใน FC ทุกท่านนะครับได้นำไปใช้กันนะครับได้นำไปใช้กัน ส่วนชุดกลองนะครับเดี๋ยววันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับ เดี๋ยวผมจะนำมาแจกให้นะครับถ้าก่อนจะถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับผมจะมี ทำการเขาเรียกว่า ทำการไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดลองเสียง ชุดกลองให้นะครับแล้วก็จะวันที่14ก็จะนำมาแจกให้พี่น้อง FC ทุกท่านนำไปใช้กันนะครับฝากพี่น้อง ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปมอบความรู้มอบสิ่งต่างๆให้พี่น้อง FC ได้ไปใช้กันนะครับวันนี้ ผมขวัญชัยซาวด์ต้องขอลาพี่น้อง FC ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ